เฮ้ยเมื่อไหร่ส่งภาพหน้าจอให้มั้งอะ
ไม่ซอง
อ้าวทำไมอะ อะไรเก็บไว้อยู่ปะเนี่ย
เอาไปทำไมเนี่ยข้อดีของชุดนี้คือคนใส่หลายคน
เฮ้ยจะเปลี่ยนเรื่องทำไมจะเปลี่ยนเรื่องทำไมเปลี่ยนเรื่องทำไม
ข้อดีของชุดนี้คือ
เฮ้ยจะเปลี่ยนเรื่องทำไม
คนใส่หลายคนและจะไม่มีใครรู้ว่าเรา
เฮ้ยแล้วแต่ยิ้มทำไมแล้วเวลาพูดต้องยิ้มทำไม ทำไมไม่ส่งมาให้มั้งอะ
แล้วก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็น
เฮ้ย อย่า
นี้เป็นหรือเปล่าทำอาหารน่ะ
เป็นนี่ทำไมไม่เป็นนะ
ทำแล้วเอาไปให้พี่ๆแล้วถ่ายรูปมาด้วย
ทำไมอ่ะคิดว่าจะเอาไปทำกินเองได้ไง ดูไปดูมามันเหมือนจิ้งจกเลยว่าชุดนะ
เดี๋ยวไป เออดิ
มองข้างหลังอ่ะ
กัวปลา
ไม่โว้ย
จุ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  จิงจกจุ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  เอะไอโจ๊กจิงจกเกาะหลัง ไอโจ๊ก
เอามาดิเดี๋ยวจับทัดหูให้ดู
ทัดหูอะไรวะ
อันนี้ไม่ได้รีสกิปใช่เปอร์เซ็นต์
Microphone activated.
จิงจกเกาะหลังจุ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 
Muted.
โคตรดูดิโคตรโหลเลยมีคนแต่งด้วย
เอารถอะไรมา
เอาไอ้รถกบมา
อุ้ยฉลาม
โอ้
เฮ้ยไอ้ด้วง
ยังอยู่
มันมีในเรือ40 ใบอะเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน
เดี๋ยวรออีกสองคนแป๊บไปเบิกรถกัน
เอ้ย
ไอ้โจ๊กจิ้งจกเกาะหลังจุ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 
ไม่ได้กลัวจิ้งจก
จิ้งจกเกาะหลัง
ไม่ได้กลัวจิ้งจกแล้วเลิกกลัวจิ้งจกแล้ว
เกาะหลังจุ
เฮ้ยเมื่อไหร่ส่งภาพหน้าจอให้มั้งอะ
ไม่ซอง
อ้าวทำไมอะ อะไรเก็บไว้อยู่ปะเนี่ย
เอาไปทำไมเนี่ยข้อดีของชุดนี้คือคนใส่หลายคน
เฮ้ยจะเปลี่ยนเรื่องทำไมจะเปลี่ยนเรื่องทำไมเปลี่ยนเรื่องทำไม
ข้อดีของชุดนี้คือ
เฮ้ยจะเปลี่ยนเรื่องทำไม
คนใส่หลายคนและจะไม่มีใครรู้ว่าเรา
เฮ้ย แล้วแต่ยิ้มทำไมแล้วเวลาพูดต้องยิ้มทำไม ทำไมไม่ส่งมาให้มั้งอะ
แล้วก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร
เฮ้ย อย่าเปลี่ยนเรื่องดิเฮ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องดิ
โอ้ยเจ็บว่ะไปโรงพยาบาลกัน
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเรื่องดิ
อะไรพูดอะไร
อย่าเปลี่ยนเรื่องดิ
ลบรูปไปแล้วมันเต็มเครื่อง
เอาแล้วลบทำไมอะ
ก็มันเต็มเครื่องไง
แอบตั้งอยู่ปะเนี่ย แอบตั้งอยู่หรือเปล่า
อย่ามั่ว
นั่นดูดิ เอาแล้วต่อยทำไมอะแอบตั้งอยู่หรือเปล่า
ไหนใส่ดีแว่นตามาหรือเปล่า
แอบตั้งอยู่หรือเปล่า
เปล่า
แล้วยิ้มทำไม ยิ้มทำไม
ขำหน้า
อย่าตลก แน่
ขำหน้า
นั่นแน่นั่นแน่ เอ็งแอบคิดอะไรหรือเปล่า
เปิดรถหน่อยเจ็บไปหมดแล้ว
อันแน่ อันแน่
จะต่อยใช่ไหมจะเอาใช่ปะ
โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น เอ้าทำไมกูขึ้นไม่ได้วะ
ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว โอ้ยเอาตาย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 ป่าวะโอ้ยไม่ตายวะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ ยังไหวยังไหว ขึ้นรถแล้วคุยไม่ได้
โอเคเงียบเงียบ โอ้ย
โอ้
เออ
โอ้
เรียบร้อย
ชนใครเนี่ยเมื่อกี้ชนใครเนี่ย
โทษครับ
โอ้
โอ้ยรถชิบหายรถดับเลย
โทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ว้าว
เรียกช่างดิ เดี๋ยวเรียกช่างก่อนไอ้ด้วงเรียกดิ
เรียกยัง
เรียกแล้วเรียกแล้วเดี๋ยวเรียกเองไม่เป็นไรครับ
โอเคผมก็ต้องซ่อมเหมือนกัน
แล้วคือเมื่อกี้จะหักก็หักทางเดียวกันอีกโอ้
เห็นหลบข้างทาง ใช่หลบ ไม่ได้ละเก็บ ช่วยเก็บแล้ว
บัมเดียวจอดเลย
เข็น และ
ดู ดู
ผมไม่ได้เลี้ยวไม่ได้
คนขับรถ ก็เดียวไม่ได้ พอแล้ว
อ่ะพอ
ช่างมาแล้วยังอะ
เรียกช่างไปแล้ว
ลิขสิทธิ์ประเพลงในเกม
เทปะ
ใช่เหรอ
ไม่อะ
<laughs>
เทปะ
ไม่
เรายังไม่ทันทำอะไรเลย พอดีพอดีช่างมาปุ๊บ
เทปะ
แม่กลับพอดี
เฮ้ยเทปะ
ไม่
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
รถมันพังอ่ะมันขึ้นว่าชิปอีเนี่ยต้องรอช่างมาก่อนดิ
โป้ง
เอ้
ต้องโป้งคุณตาแล้ว
ย
ต้องโป้งเลย
คอไม่เห็นคอแล้วเนี่ยเห็นแต่หัวอยู่นิดนึงอะ
ก็ทำไมอ่ะก็ยืดอกอะ
คุณตาชื่ออะไรนะ
เท่ว่ะ
ตาหวัง
ไปถ่ายตรงไหนดีอ่ะ
อาจจะไปรู้เรื่องไงก็ไปถ่ายริมทะเลนี่
ของกินเขาเยอะมาก
นี่มาถ่าย